เรามาปฏิบัติธรรม ให้ระมัดระวัง แม้แต่จะมิตรเป็นมิตร แม้จะแต่เป็นเพื่อน วันไหนมีกรรมกัน วันดีคืนดีมีกรรมกันขึ้นมา เพื่อนขัดใจกันไหม วันดีคืนดีเดี๋ยวก็ขัดใจกัน แวบแวบแวบเดี๋ยวคนนั้นขัดใจ แวบเดี๋ยวคนนี้ขัดใจ เผลอ มาปฏิบัติหาบุญไม่เจอ กรรมล้วนๆ กรรมไม่แบ ฉะนั้นแล้วแม้แต่จิตเรา มันเป็นกุศลอกุศล บางช่วงบางตอนจิตเราคิดดี บางช่วงบางตอนจิตเราคิดไม่ค่อยจะดีนะ
แล้วมันจะต่างได้ยังไงอะคะอาจารย์
การฝึกสติ การฝึกจิต งั้นเขาจะอบรมจิตฝึกกรรมฐานวิปัสสนาภาวนาสมาธิกันอย่างหนักไปทำไมล่ะ พอมันแวบปุ๊บ เราก็น้อมเอาจิตของเรานั่นน่ะว่าจิตของเราขณะนั้นขาดสติไหม ต้องไปพิจารณาไปปฏิบัติขึ้น ปฏิบัติมันก็เปรียบเหมือนดาบสองคมนี่แหละ มีด ฟ้าดาบมันคมแค่ไหน ถ้าเราฟันไม่ระมัดระวังมันเข้าตัวไหม มันบาดมือไหม อย่ามาบอกนะวันฉันจะไปเป็นช่างให้เก่ง ตั้งแต่เป็นช่างมาค้อนไม่เคยทุบมือมันจะมีไหม กลัวมันจะเก่งโดนท้อนค้อนทุบมือไปเท่าไหร่แล้ว